มาเลยครับคุณผู้ชมเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับสีเทาดำสีที่หาโคตรยากครับและคันนี้ถูกที่สุดในบรรดาตัวรองท็อปเลยฮะคันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปีสิบเก้าครับฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย สภาพรถแรกรับนะในคลิปนี้มาดูกันนะฮะฟงฝุ่นยังมีให้เห็นนะครับให้ดูแบบสดๆร้อนๆจอทัชสกรีนกล้องถอยเพื่อความปลอดภัยมีให้เรียบร้อยแล้วดิสเบรกทั้งสี่ล้อและสีเทาดำเป็นสีที่หาโคตรยากคุณผู้ชมอย่าพลาดครับคลิปนี้นะฮะถ้ามองหา Vios สักคันไว้ใช้งานแล้วผ่อนไม่แรง ห้าพันเก้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญาตามมาดูคลิปนี้ให้จบรับรองได้ว่าถ้าดูจบนะครับเห็นรายละเอียดรถรอบคันแล้วตัดสินใจได้ผมพาเซาะพาแกะทุกซอกทุกมุมเลยตามไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะ Vios มือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นสีเทาดำจริงๆคันนี้มันมาคู่กับสีขาวเมื่อประมาณสองคลิปที่แล้วเนี่ยผมรีวิวไปให้ดูเนาะ มาคู่กันสองคันมาพร้อมกันนะครับ วันนี้ผมเอาคันนี้มาแยกเดี่ยวให้ดูกันอีกหนึ่งรอบจะได้เห็นกันแบบชัดๆนะฮะว่ารายละเอียดรถเป็นยังไงนะครับ เน้นที่โครงสร้างนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ รถยังไม่ได้ล้างความสะอาดอะไรเลยนะครับ เอาให้ดูสดๆร้อนๆแบบ ที่เข้ามาใหม่ แล้วต้นน้ำเนี่ยก่อนที่จะไปสปาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรารับชมกันผ่านคลิปนี้ เราจะได้เห็นว่าโอเค ผมรับรถเข้ามานะ รถประมูลนะครับ รถหน่วยงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมาเนี่ยสภาพเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วพอสปาเสร็จปุ๊บมันจะสวยงามเงางามแบบที่เราจอดตั้งขายกันเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ถามว่าเยอะไหม ผมมองว่าเป็นการใช้งานปกตินะครับ สมเหตุสมผลไม่ได้น้อยไปหรือไม่ได้มากไปนะครับ เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร เข้าศูนย์โตโยต้าตรงนี้คลายในเรื่องความกังวลต่างๆได้เลยนะครับ โครงสร้างรถนะครับ การันตีให้นะฮะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ พร้อมกับตรวจสภาพรถให้ฟรี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ โดยบริษัท Inspection มาตรฐานสากลนะครับ ตรงนี้ก็มีออกใบเซอร์ตัวรถนะครับ ชัดเจนทุกอย่าง ออกสัญญาให้ชัดเจนทุกอย่างในเรื่องของความสบายใจนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ สี่ ปี ทำให้คันนี้ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ตลอดอายุสัญญา คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ ผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย ตลอดอายุสัญญาครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ข้าราชการและวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมเอาเรทดอกเบี้ยนี้ไปได้เลย ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ถ้าเครดิตดี ดอกเบี้ยเหลือแค่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับอ่ะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid สีเทาดำนะฮะเป็นสีที่หาค่อนข้างจะยาก นะฮะเป็นสีที่น้อยมากที่จะเห็นกันนะสำหรับตัวสีเทาดำนะครับนานๆจะเข้ามาทีหนึ่งใครที่ชอบสีเทาดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยครับนะทะเบียนตามนี้เลย สอง ห้าสี่แปด ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light ไฟตัดหมอกมีให้ครบหมดแล้วสำหรับ Vios ตัวรองท็อปนะครับแม็กเดิมโรงงานไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะ แก้มเดิมๆนะฮะ ไล่เคาะ บางๆเดิมๆนะครับยางเป็น Bridgestone Ecopia นะครับตัวยางนะฮะเดี๋ยวผมยังไม่ได้ล้างความสะอาดเนาะ มันก็ยังมีเปื้อนฝุ่นเปื้อนฝุ่นบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูปียางนิดนึงนะตัว Bridgestone ตรงนี้มองไม่เห็นปีอ่ะปียี่สิบสามนะครับ Bridgestone Ecopia นะครับอายุยางเนี่ยห้าปีนะปัจจุบันใช้มาสองปีนะครับดอกยางร่องยางความความเป็น Bridgestone นะครับยางมันนุ่มนะดอกยางร่องยางเหลือลึกๆเลยนะในขณะที่โดนฝุ่นชะหน้ายางอยู่ด้วยนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อฮะเดิมๆนะครับนี่ให้ดูนะมันจะมีฟงมีฝุ่นนะครับแต่ผมอยากให้เห็นว่าโอเคผมรับเข้ามานะมันมาสภาพนี้นะครับมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยรถชนหนักมาอะไรมาแล้วมาบิ้วขายนะครับเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะมีฟงมีฝุ่นนะฮะแต่ไม่มีคราบน้ำมันโช้คไหลเยิ้มอะไรให้เห็นนะครับมือโปงมือเปิดเดิมๆหมดเลยเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดสีผิวพรรณเรียบเนียนเสมอกันนะครับกระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวแบบนี้สำหรับกระจกมองข้างอ่าและกระจกบานหน้าก็ยังคงเป็นเดิมแท้โตโยต้าอยู่นะครับ Acoustic Glass นิรภัยซับเสียงสองชั้นด้วยอ่าเป็นกระจกสองชั้นนะนี่ไม่มีไม่มีฟองอากาศเลยรถใช้งานมา หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับแต่ไม่มีฟองอากาศกระจกเลยถือว่าใช้ได้นะฮะกล้องถอยมีให้เรียบร้อยกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วตัวรถเป็นสีเทาดำ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ราคาน่าใช้ราคาน่ารักด้วยนะผ่อนฟรีดาวน์ ห้าพันเก้าร้อย เองนะครับเดิมๆครับ กันรอยนะฮะกันกระแทกมีติดมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าของเก่านะฮะตัวนี้นะฮะ auto alarm สัญญาณการขโมยนะครับมีให้กระจกเดิมโตต้านะฮะความพิเศษของ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นั่นคือภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วพวงมาลัยก็หุ้มหนัง multifunction มีจอ touch screen มีกล้องถอยให้เรียบร้อยภายในถือว่าโอเคนะครับไม่มีรอยจงรอยเจิมหรือ รอยเจาะทะลุอะไรของคอนโซลนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีนึงนะในเรื่องของภายในนะครับมาไล่โครงสร้างก่อนหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆนะฮะไม่มีรอยขยับอะไรนะครับดูคลิปผมนะฮะดูให้เหมือนกับว่าพี่อ่ะมาเดินดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับดูกับผมพาดูทุกซอกทุกมุมแผ่นเพจไม่ลอกไม่ถลอกปีสิบเก้าแท้ๆนะครับไม่ใช่ สิบแปดจุดสิบเก้า เป็นปีสิบเก้าเลยเรียกว่า หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับหัวน็อตไม่มีขยับ เสาบีอ่ะดูกันให้ละเอียดดูคลิปจบรับรองได้ว่าเห็นรายละเอียดรอบๆคันแล้วตัดสินใจได้นะครับบิววีออสมือสองผู้จัดการฝ่ายขายนะครับถ้าสนใจทำยังไงมุมขวาล่างหน้าคลิปมีเบอร์โทรผมอยู่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด โทรมาได้นะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้มาก็ได้เป็นเบอร์ไลน์ส่วนตัวเหมือนกันเป็นเบอร์โทรส่วนตัวเหมือนกันนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ค เสมอกันทุกเม็ดคมกลมทุกเม็ดอันนี้เม็ดอาร์คหลังคานะครับหลังคาถ้าเกิดว่ามันมันไม่มีนะมันรูดไปเลยนะครับมันเป็นแบบบางๆแบบเนี้ยเป็นเรียบๆแบบเนี้ยเนี่ยฮะสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ามีการชนมาพ่นสีทำสีหรือขั้นอาจจะตีลังกากันมาเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นตรงนี้นะครับอันนี้เดิมๆครับซื้อแบบสบายใจซื้อขายกันแบบสบายใจนะฮะอ่ะสวยๆแบบนี้ผมเก็บก่อนนะ ดูเสร็จแล้วต้องเก็บนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเก็บยากดึงค่อยๆดูค่อยๆดึงมาทีละนิดทีละนิดค่อยๆดูนะครับบางคนเนี่ยดึงออกมาทั้งเส้นเลยนะครับโอ้โหทีนี้เหนื่อยใจคนเก็บแล้วนะครับอ่ะประตูด้านหลังนะครับผิวพรรณเดิมๆนะไม่บุบไม่บุ๋มไม่ลักยิ้มนะครับเหลี่ยมสันคมแบบนี้กระจกเดิมโตโยต้าด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันหลังคานะครับนี่ สะอาดสะอ้าน รอยคีบระบบโรงงานอยู่ไหมมาชม นะครับนี่รอยคีบระบบโรงงานนะครับคืออะไรรอยคีบระบบโรงงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปนะครับคือรอยคีบที่ robot จากโรงงานนะครับคีบตัวถังรถชึบไปจุ่มสีมันจะทิ้งรอยแบบนี้ไว้นะครับอ่ะเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับถ้าไม่มีรอยพวกนี้แสดงว่ามันโดนพ่นสีทำสีมานะมีเม็ดอาร์คเดิมๆไล่จนถึงตัวบนด้านใน ขึ้นมาดูด้านบน นะครับสวยงามน่าใช้ นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเพชรยนต์การันตีให้ห้าดาวเกรด เอ ทุกคันนะครับสำหรับรถยนต์มือสองนะฮะในเรื่องของโครงสร้างเราเน้นย้ำนะฮะเราเน้นเราเน้นคัดรถที่โครงสร้างเดิมมานะครับเพราะว่า มันเป็นปัจจัยหลักนะทำให้ราคารถดีหรือไม่ดีเนี่ยก็คือโครงสร้างหลักนี่แหละนะครับแล้วมันเป็นชื่อเสียงของบริษัทด้วยนะฮะเปิดมา ยี่สิบหก ปีนะตอนนี้นะครับเราไม่ให้เสียชื่อเสียงแน่นอนนะครับด้านด้านท้ายครับโลโก้ Vios โลโก้ Toyota นะครับไฟท้ายเดิมๆแล้วก็มีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้วสองจุดตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไขไปดูด้านหลังให้นะกระจกหลังไล่ฝ้านะครับไฟเบรกดวงที่สามมีให้เรียบร้อยกุญแจเป็นรีโมทดอกไขแบบนี้นะครับไขไปชึบอ่ะเรามาดูโครงสร้างด้านหลังมุดกันมาที่ดูด้านล่างก่อนอันดับแรกมุดมาดูคานนะครับคานด้านหลังนะครับตัวนี้นะฮะเป็นโครงสร้างหลักของรถแล้วเป็นโครงสร้างด้านในแล้วนะฮะไม่ควรจะมีรอยตะเข็บเม็ดอาร์คที่โดนแกะโดนแงะอะไรออกมานะครับไอผิวพรรณพวกสีอะไรตรงเนี้ยมันอาจจะถลอกได้เนื่องเกิดจากอะไรเกิดจากการที่แบบว่าเราขนของของไปกระแทกทำให้แบบมีริ้วมีรอยเป็นเรื่องธรรมชาติแต่มันไม่ควรแกะออกมามันไม่ควรแงะไม่ควรแง้มไอ้พวกเหล็กพวกนี้นะครับเม็ดอาร์คต้องอยู่เหมือนกัน อันนี้คือสำคัญนะถ้ามันมีบุบมีอะไรมาแสดงว่านะฮะมันอาจจะมีข้าวหนักมาแล้วนะอย่างนั้นไม่ควรซื้อแล้วถาดท้ายด้านหลังมีให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะฮะเจ้าของเดิมก็ติดตั้งมาให้ปกติมันต้องซื้อนะซื้อแยกด้านหลังนะฮะเครื่องมือแม่แรงอย่างอะไรมีให้ครบหมดเลยนะครับท้ายเดิมไม่เดิมดูยังไงแกะดูนี่ แผ่นแดมนะครับตัวนี้แผ่นเหล็กนี้เขาเรียกแผ่นแดมสีน้ำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ชัดเจนแบบนี้ลากยาวไปถึงตัวในเลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีแผงตั้งท้ายนี่แผงตั้งท้ายมีฟงมีฝุ่นบ้างนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะฮะแต่ให้ดูสดๆนะครับเนี่ยแผงตั้งท้ายซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับถ้าซีลทำมะพร้าวพวกนี้มันไม่ใช่สีขาวนะครับเดี๋ยวผมเปิดก่อน เนี่ยถ้าซีลพวกนี้ไม่ใช่สีขาวแบบนี้นะมันเป็นสีเดียวกับพื้นรถตรงนี้นะฮะแสดงว่าโดนพ่นสีทำสีมานะครับก็อาจจะมีอุบัติเหตุด้านหลังมานะฮะอย่างนี้เดิมๆสภาพเดิมๆเม็ดโอเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ ซื้อได้นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้สีเทาดำไปใช้นะฮะผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย ตลอดอายุสัญญาผมมองว่าน่าใช้นะฮะต้องบอกว่ามันคือ ราคาที่ถูกที่สุดในบริษัทเพชรยนต์ณตอนนี้แล้วนะฮะสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดที่มีราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน และฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย นะครับถูกที่สุดณบริษัทในบริษัทณตอนนี้แล้วนะครับกระจกเดิม Toyota ทุกบาน เนี่ยทุกบานเลยนะครับนี่เบาะหนังแน่นๆแบบนี้มาดูด้านนี้ต่อนะครับรอยขีดระบบโรงงานฝั่งนี้ชัดเจนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะอะไร นะครับสีผิวพรรณสวยงามเรียบเนียนเสมอกัน นะครับเนี่ยไล่ขึ้นมาเม็ดองเม็ดอาร์ค สวยๆนะครับอ่านะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย ตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจ Vios สักคันหนึ่งไว้ใช้งานสนใจตัวสีขาวดำไว้ใช้งานนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ผมโดยตรง ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการ กระจก เดิม Toyota นะครับผมบอกแล้วนะฮะว่าดูกับผมนะครับดูให้เหมือนกับว่าเรามาเดินดูรถเองที่บริษัทผมแกะผมแงะเสาะให้ดูทุกซอกทุกมุมประตูเนี่ยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆทุกเม็ดแบบนี้นะครับคมลึกแบบนี้ จนถึงด้านหน้า นะสบายใจได้หายห่วงในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับตรงนี้เราคัดให้อย่างดี นะหัวน็อตครับเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับ น็อตเสาบีสติกเกอร์ลมยางไล่ลงมาด้านล่างสติกเกอร์ลมยางชัดเจนไม่แกะไม่แงะนะครับหัวน็อตเสาบี เดิมๆครับไม่มีรอยขยับอะไรนะฮะขยับมาตรงนี้นิดนึงมาดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับมาดูน็อตข้างในนะครับนี่แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับนะกับเลขไมล์นะครับไม่สึกไม่หลอไม่แบบว่าไม่โล้นนะฮะแล้วก็ผ้าข้างในทั้งหลายน็อตนะฮะไม่มีสนิมขึ้นนะครับบ่งบอกอะไรฮะพวกนี้ไอ้พวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ไม่มีสนิมขึ้นบ่งบอกได้ว่ารถไม่มีการลุยน้ำไม่มีการจมน้ำมานะครับเพราะถ้าเกิดจมน้ำมาไอ้ผ้าพวกนี้ยุ่ยและหัวน็อตพวกนี้มันจะไม่เคลือบสารกันสนิมนะครับถ้าไปโดนน้ำนะฮะเยอะๆนะครับมันก็จะขึ้นสนิมไม่เห็นเลยอ่ะอันนี้สบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับนะเคลียร์เคลียร์พวงมาลัยครับ multifunction หุ้มหนังนะครับพวงมาลัยก็เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเป็นคลื่นวิทยุได้มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับระบบนะฮะ traction control ตรงนี้นะฮะไอ้ปุ่มเนี้ยนะไม่ต้องไปกดมันนะครับปกติแล้วรถเนี่ยมันจะเปิดใช้งานอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับมันคือ traction control นะครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะครับเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของตัวรถอยู่แล้วนะครับอ่ะขึ้นมาบนตัวรถกันนะครับมาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยเดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะผมเปิดไว้รอเลยเราไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับพร้อมกับฟังเสียงเครื่องยนต์ดูความพร้อมการใช้งานของตัวรถกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะดูคันนี้ก่อนอึ๊บเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลสตาร์ทเครื่อง ทีเดียวนะครับสบายสบายไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเลขไมล์นะฮะสามอ่าถามผมนะคนที่ขาย Vios มาหลักพันคันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้งาน Vios มานะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลไม่ได้เยอะมากมายนะครับถามว่ามันน้อยไหมโอเคมันไม่ได้น้อยแบบว่าหลักหมื่นนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้อีกยาวนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลนะครับความเป็น Vios คืออึดถึกทนผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเอาไปเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะฮะตรงนี้ ในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับเพื่อความสบายใจนะครับตรงนี้หายห่วงได้เลยนะใช้ได้อีกยาวๆนะครับกับราคานี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยผมว่าคุ้มนะครับผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย เองนะครับจอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะแตะแตะได้ทัชสกรีนได้นะครับ ยู เอส บี T-Link นะครับอ่าบลูทูธได้วิทยุมีนะครับแล้วก็ด้านบนใส่แผ่น ดี วี ดี ได้สำหรับใครที่ยังใช้แผ่นอยู่หรือเสียบ ยู เอส บี เสียบมือถือได้ผ่านอักตรงนี้ นะครับกล้องถอยมีให้นี่กล้องถอยมีให้มีเส้นกระยะแบบนี้ให้นะครับสำหรับคนที่ถอยอาจจะไม่แม่นนะฮะถอยอาจจะเพื่อความปลอดภัยนะฮะก็จะมองเห็นตรงนี้มีอะไรขวางไหมมีเด็กเดินไหมอะไรไหมกล้องถอยมีประโยชน์มากสำหรับทุกวันนี้นะครับมีแล้วปลอดภัยขึ้นเยอะนะฮะระบบแอร์ครับเป็นระบบออโต้นะครับก็เป็นดิจิตอลนะครับปรับออโต้ได้นะครับปรับแยกลมแอร์อ่ะ test เลยนี่ลมแรงนะครับ หรือจะปรับอุณหภูมิก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมไม่ได้ให้ค่าผมไม่ได้ให้ค่าว่ามันจะเป็นต้องอ่ามันจะต้องเป็นออโต้หรือเป็น manual หรือว่าสุดท้ายมันก็ต้องมาหมุนอยู่ดีถูกไหมเหมือนกันนะฮะออโต้แค่มีปุ่มนี้เพิ่มเข้ามากดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแต่ มันไม่รู้นี่ว่าเราหนาวหรือเราเย็นบางทีเราหนาวอยู่แต่อุณหภูมิแบบเราไม่ต้องการอ่ะมันออโต้เองเดี๋ยวเราก็มาสุดท้ายเราก็มาหมุนมืออยู่ดีนะครับอ่ะถ้างั้นข้ามไม่ได้ให้ค่าอะไรระบบเกียร์นะครับเป็นออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed คันเกียร์นะฮะเป็นโครเมียมตรงนี้ทั้งเส้นเลยนะเป็นโครเมียมนะหัวเกียร์หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ฐานเกียร์เป็นขั้นบันไดแบบนี้เป็นออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed คุมโทนด้วยสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยสี rose gold สำหรับภายในนะแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วอ่ะสเปคออปชั่นฟังก์ชันคร่าวๆประมาณนี้คันนี้ฟิล์มติดลามิน่ามาให้แล้วรอบคันนะครับฟิล์มเป็นลามิน่าและรอบคันนี่นี่โลโก้บอกอยู่ลามิน่าเห็นไหม นี่ลามิน่านะครับฟิล์มลามิน่ารอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับภายในสวยๆแบบนี้แต่นะฮะแต่อะไร รถยังไม่ได้สปานะที่คุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยยังมีฟงมีฝุ่นอยู่นะฮะภายในยังไม่ได้สปายังไม่ได้ฆ่าเชื้อยังไม่ได้แว็กซี่อะไรเลยยังงามขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วสวยกว่านี้อีกแต่ถ้าเกิดว่ารอเสร็จผมเชื่อว่ารถไม่อยู่แน่นอนในราคาเท่านี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย นะครับใครดูคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งตัดสินใจเดี๋ยวผมไปเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูดูความสมบูรณ์ของหน้าห้องเครื่องดูหัวน็อตเม็ดอาร์ให้เสร็จแล้วโทรมาหาผมมุมขวาล่างหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ถ้าคุณชอบโทรมาหาผมครับบิวอ่าบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเดี๋ยวมาดูต่อให้จบครับไปฮะ โอเคครับคุณผู้ชมมามาดูต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ในขณะที่ผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้สปาอะไรนะครับห้องเครื่องคือแห้งสนิทอ่ะดูนะมีฟงมีฝุ่นนะครับเดี๋ยวห้องเครื่องนะครับผมจะต้องสปานะก็ทำความสะอาดห้องเครื่องให้อีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็คือดูสภาพเดิมๆไปก่อนนะฮะข้อดีคืออะไรฮะไม่มีคราบอะไรน้ำมันไหลเยิ้มไหลรั่วซึมเลยตามซีลเครื่องทั้งหลายนะครับสภาพสมบูรณ์กิ๊บๆนะการที่ดูห้องเครื่องแบบมีฝุ่นนะครับอันนี้คือข้อดีนะถ้าเกิดว่ามันเห็นคราบน้ำมันอ่ะเอาพูดง่ายๆน้ำมันเครื่องเยิ้มเอานะครับเราจะเห็นเลยว่าเป็นคราบน้ำมันไหลออกมานะอันนี้คือแห้งสนิทกิ๊บๆแบบนี้นะครับสบายใจได้ เบ้าโช้ค ตัวนี้เบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้เบ้าโช้คคือโครงสร้างหลักของรถนะครับมกสติกเกอร์นะไม่แกะไม่แงะเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คคมกลมทุกเม็ดตะเข็บเดิมไม่มีแกะไม่มีแงะอ่ะอันนี้คือสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นอ่าโครงสร้างหลักของรถแล้วนะครับน็อตคานนะครับมีเปื้อนฝุ่นเปื้อนฝุ่นธรรมดานะเนี่ยยังไม่ได้ล้างหัวน็อตตัวในเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรนะครับน็อตที่เป็นขาของฝากระโปรงนะครับน็อตแก้มนะเดิมๆน็อตคานนะครับเดิมๆไล่มานี่เลยนะฮะมีฟงมีฝุ่นบ้างธรรมชาติคานไม่คดไม่งอนะครับน็อตคานไม่มีรอยขยับไฟหน้าครับเดิมแท้ไทยโคยโตะอ่ะฝั่งนี้เหมือนกัน นี่น็อตคานไม่ขยับไฟหน้าไทยโคยโตะนะครับของเดิมของแท้น็อตคานน็อตแก้มไล่มามีแต่ฝุ่นเฉยๆนะครับนี่เม็ดอาร์ตะเข็บโรงงานอ่ะเดิมๆสภาพเนี้ยสภาพแรกรับสวยไหมล่ะ นะดูความเดิมหัวน็อตครับอ่ะดูฝาโปร่งก่อนฝาเนี่ยฝาเดิมแท้แน่นอนนะครับนี่ ฝาเดิมแท้แน่นอนนะครับมีโลโก้โตโยต้านะครับหัวน็อตฝาโปร่งมีรอยขยับนะครับคันนี้ขยับเนื่องจากอะไรรถใช้งานมานะครับมันจะคู่กับอะไรครับรถยนต์จะคู่กับรอยสะเก็ดหินจะคู่กับการโดนหินเด้งใส่ฝากระโปรงนะครับจำเป็นจะต้องถอดน็อตนะฮะทั้งสี่ตัวนะสองฝั่งนะครับไปเก็บงานในเรื่องของสีฝากระโปรงนะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าอ่าพูดง่ายๆคือเวลาเราปีหนึ่งเนาะเราเคลมประกันเคลมสีอ่าเคลมสีรถหรืออะไรพวกนี้เวลาเรามีประกันชั้นหนึ่งนะครับมันก็จำเป็นจะต้องถอดออกไปเก็บงานนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะมันทำบนสีบนตัวรถไม่ได้ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่สีมันจะเป็นคลื่นสีมันจะไม่สวยนะครับเลยจำเป็นจะต้องถอดหัวน็อตตัวนี้ออกเพื่อเอาแผ่นเนี้ยไปเก็บสีแค่นั้นเองนะเป็นรูปงานเพื่อลบรอยสะเก็ดหินนั่นแหละฮะประเด็นนะครับทีนี้เราจะเช็คยังไงมันจะตอบโจทย์ยังไงกับสิ่งที่ผมพูดไปเรามาเช็คดูนะครับนี่ซีลด้านข้างนะครับซีลด้านข้างนี่เล็บ จิกเห็นไหมรอยเล็บจิกเข้าเห็นไหมครับอ่าเลื่อนขึ้นมาครับสติกเกอร์สติกเกอร์อ่าเหรียญบาทนะครับอยู่ตรงตำแหน่งชัดเจนสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศอยู่ตรงตำแหน่งชัดเจนแบบนี้เล็บนะครับนี่ซีลเล็บจิกเข้าไป เห็นไหมฮะซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับซีลเดิมๆเล็บจิกเข้ารถไม่ได้มีแบบชนมาเพื่อจะไปซ่อมฝาโปรงอะไรทั้งสิ้นนะครับมาแบบนี้นะครับเก็บงานในเรื่องของริ้วรอยตามความสวยงามแค่นั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า นะฮะตัวรองท็อปเป็นคันที่ถูกที่สุดในบริษัทยนต์และเป็นสีเทาดำสีที่หายากนะฮะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเก้าร้อย ใครที่สนใจใครที่มองหาสักคันไว้ใช้งานสวยๆแบบนี้นะครับสภาพเดิมๆกิ๊บๆแบบนี้นะฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบนี้ติดต่อมาหาผมครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายครับบิววีออสมือสอง ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ